สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับรวมส่งแล้วนะครับเราออกค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับส่งฟรีนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ มีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับยางหนึ่งชุดท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับอ่าปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับอย่าแอดไปทางไลน์นะครับ ไลน์เต็มนะครับแอดไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ติดต่อมาสองช่องทางนี้นะครับ อ่าสะดวกจริงๆก็คือโทรมานะครับโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับแจ้งรุ่นแจ้งราคานะครับอย่างรุ่นนี้นะครับเป็นกำคอสีดำนะครับบอกเขาว่ากำคอสีดำบอกกับแอดมินว่าอยากได้รุ่นกำคอสีดำราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีปลายทางนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะรู้ว่าต้องการรุ่นไหนนะครับแล้วก็บอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับผมแนะนำให้โทรมาสั่งจะดีที่สุดนะครับบางที Facebook เราเราไม่ได้นั่งเฝ้าตลอดนะครับก็ทักเข้ามาบางทีเราก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ มันจะช้าหน่อยนะครับถ้าถ้าจะให้ดีก็คือโทรมาเลยโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับง่ายสุดนะครับตัวนี้นะครับเป็นงานไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับตัวนี้ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ สึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ระบบไกเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับล็อกเยอะนะครับแล้วก็ระบบ กลไกภายในนะครับกลไกภายในเราใช้สแตนเลสเกรดที่มันแข็งนะครับไม่ได้สึกหรอง่ายก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีการลั่นการสึกหรอได้ง่ายๆนะครับใช้ไปสิบยี่สิบปีนะครับถ้ามีปัญหา ค่อยส่งกลับมาเคลมได้นะครับระบบไกผมรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับราง เค วัน ก็จะมีร่องนะครับร่องตรงนี้ให้ติด ดอทได้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ดูหน้าตัดรางนะครับ หน้าตัดรางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับเพื่อรองรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวยาวเลยนะครับ จนไปถึงหน้าไกนะครับเวลาเรายิงนะครับมันก็จะคลายตัวแล้วก็พุ่งออกมาตรงรูนี้นะครับจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับเหมือนอ่า เหมือนรางรุ่นเก่าที่ผมทำ สาย พี อี มันจะพาดอยู่ตรงปีกนะครับเวลายิงนะครับบางทีสายมันหย่อนลงไปพันกับปีกลูกดอกก็ขาดทิ้งนะครับหรือบางทีนะครับก็ดีดขึ้นมา พันเข้ากับยางม้วนเข้ากับยางนะครับก็ทำให้ลูกดอกขาดทิ้งหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับถ้าเป็นรางรุ่นเก่านะครับเวลาเรายิง ยางมันอาจจะกระชากลูกดอกกลับไปทำอันตรายต่อเราได้นะครับก็เลยได้ออกแบบรุ่นนี้มานะครับ ทำให้สาย พี อี มันซ่อนอยู่ในรางนะครับทำให้มันมีความปลอดภัยนะครับ นี่ครับสายมันจะล็อกในนี้ตลอดนะครับเวลาเรายิงก็จะพุ่งออกมาตรงรูนี้เลยนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่มันไปพันกับปีกกับยางอะไรทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่ผมใช้งานมาเองนะครับยังไม่เคยมีปัญหาติดขัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมรับประกันให้เลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีอาการลูกดอกติดขัดแน่นอนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ตัวครอบไกเนี่ยครับครอบไกก็เป็นสแตนเลสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับอของดีๆนะครับจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับเฉพาะค่าจัดส่งก็ปาเข้าไปสองร้อยแล้วนะครับ นะครับ รวมส่งนะครับใส่ของดีไปให้ทั้งหมดนะครับราง เค วัน เนี่ยก็เป็นรางที่หนาพอสมควรนะครับ น้ำหนักไม่ถึงกับหนักมากเท่าราง เค ทู นะครับแต่ว่าความแข็งแรงก็ ถือว่าหนากว่ารางรุ่นก่อนๆที่ผมเคยทำมานะครับ เค วัน ตัวใหม่นี่คือหนาแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หนามากจนหนักนะครับตัวนี้น้ำหนักกำลังดีนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ระบบไกเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับอุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับลูกดอกลูกละห้าสิบบาทยางชุดละร้อยนะครับท่อพร้อมสาย พี อี ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเราสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ถ้าอยากได้นอกเหนือจากที่เราแถมให้ไปนะครับ นี่ครับที่เราให้ไปกับตัวปืนก็ให้ไปประมาณนี้นะครับปีกค้างคาวก็เป็นสแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับ อ่าเป็นงานไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับทรงกำคอนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับ นี่ครับ จับถนัดมือนะครับจับกระชับมือนะครับ นี่ครับ ยิงดีครับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นราคาสูงที่สุดในร้านแล้วครับ ใช้งานดีเป็นรุ่นขายดีที่สุดด้วยนะครับเพราะว่าราคามันย่อมเยานะครับ ก็ สำหรับมือใหม่หัดเล่นก็ประมาณนี้นะครับ อ่ามันทนทานนะครับไม้เป็นไม้กระถินเทพาเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อ่าทำยากครับแข็งกว่าไม้ประดู่อีกนะครับตอนตัดตัดยากกว่าไม้ประดู่อีกนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนอย่างไม้สนนะครับตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งตก ตก ผมเคยทำตกลงจากอ่าเรือบันไดนะครับตกใส่เรือก็ยังไม่ไม่มีอาการแตกหักเลยนะครับ แข็งแรงถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับพอๆกับไม้ประดู่นะครับ เนี่ยครับ ช่องทางติดต่อนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ อ่าระบบไก Easy Lock เรา จะให้ดูนะครับระบบไก Easy Lock ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับในกรณีที่เราจับเงี่ยงลูกดอกเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราจับดึงเข้าไปจริงๆมันดึงเข้าไปได้นะครับเนี่ย จับดึงเข้าไปเลยก็ได้นะครับล็อกเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ safe ได้นะครับล็อกเหมือนกันจับเงี่ยงลูกดอกดึงเข้าแบบปกติเลยก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีนะครับเราจับไม่ค่อยถนัดนะครับเราดึงแล้ว มือเราไม่แข็งแรงนะครับหรือว่าเงี่ยงลูกดอกมันสั้นนะครับ เราก็กดตรงนี้ช่วยนะครับแค่นี้นะครับนี่ครับ เอามือผลักตรงนี้เข้ามาดันดันไว้นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เชือกมันคลายตัวแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ราคาถูกแต่ว่าเราให้ของดีไปทั้งหมดนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ไกสแตนเลสครอบไกสแตนเลสที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสปีกสแตนเลสนะครับ อย่างดีทั้งหมดนะครับรางเป็นราง เค วัน ให้ดูความหนาของราง เค วัน อีกทีนะครับเนี่ยครับ ไม่ใช่รางบางๆนะครับ ดูหนาห้ามิลเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วก็ความหนาตรงนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เป็นรางอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเกรดดีนะครับ อบแข็งมานะครับ นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ใครอยากได้รุ่นนี้ก็ โทรมาสั่งกับแอดมินเราได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็บอกรุ่นบอกราคามานะครับปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ต้องบอกราคามาให้ตรงนะครับ เราอยากได้รุ่นราคากี่บาทก็บอกราคาเต็มมันมาเลยนะครับ ถ้าเราไปเห็นรุ่นพันห้าเก้าเก้าอย่างเงี้ยเลยอยากได้พันห้าเก้าเก้าก็สั่งพันห้าเก้าเก้านะครับ ปืนแต่ละรุ่นรูปทรงไม่เหมือนกัน แล้วก็ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสั่งราคามาถูกนะครับ สั่งราคามาให้ตรงนะครับ เราเห็นรุ่นไหนเราต้องการจะสั่งซื้อรุ่นไหนก็บอกราคาเต็มมันของรุ่นนั้นมานะครับ มันจะมีรุ่นพันห้าเก้าเก้า พันเจ็ดเก้าเก้าก็มีนะครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะครับ อ่ารุ่นสองพันก็มีนะครับ มันถึงต้องมีเก้าเก้านะครับ มันถึงต้องมีเก้าเก้าบางคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตั้งเก้าเก้าทำไมไม่ตั้งเต็ม อย่างอ่าพันเจ็ดเก้าเก้าทำไมไม่ตั้งพันแปดอ่ารุ่นพันแปดมันก็มีนะครับ มันมี มันมีหลายรุ่นหลายราคามากๆนะครับ ปืนทางร้านเรามีเป็นยี่สิบสามสิบแบบนะครับ ใครที่ต้องการจะสั่งรุ่นไหนก็แจ้งราคามาให้ตรงแค่นั้นนะครับ เราก็จะรู้ว่าปืนเป็นปืนรุ่นไหน ก็จะส่งไปให้ถูกนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้าย Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ